ในทุกๆวันของสถานปฏิบัติธรรมโพธิมีทั้งผู้คนมากมาย
菩提道场，这样有天天都有很多人真正修行的人在这里。
และผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมมายังที่แห่งนี้
他这个我们在这里放的
อาหารและน้ำแร่ที่พวกเรานำมาวางไว้ตรงนี้
食物呀、矿泉水呀，甚至擦手的卫生纸啊，
ไม่เว้นแม้แต่กระดาษทิชชู่
其实包括
อันที่จริงรวมถึงสิ่งที่พวกเราใช้จำพวกชุดชาแก้ว
我们用的这些茶具、杯子，其实都会得到这个
ล้วนสามารถ ได้รับพลัง
佛号
และการปกป้องคุ้มครองจากพุทธรัศมี
佛光的这个加持护啊，有时候你拿到一块什么事儿，
บางครั้งคุณหยิบขึ้นมาสักอัน ก็อาจจะได้การปกป้องคุ้มครอง
这个就获得护法。啊，就是我之前
เมื่อก่อน อาจารย์
我
มีพระอาจารย์สองท่าน
其中有两位师傅，他那个
ดินที่อยู่ข้างๆ
小道场的
อาณาเขตธรรมเล็กๆของท่าน
原来那个土哈，就是师傅那个住的旁边那个房子呢，本来是平的了，
ก็คืออยู่ข้างๆที่พักของท่านนั่นแหละ เดิมทีเป็นที่ราบ ท่านอาศัยอยู่บนที่ราบใต้เนินเขา
他住在一个山坡上，旁边基本上像平的。
ด้านข้างนั้นมาเป็นที่ราบเรียบ ต่อมาปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งอาจารย์ได้สังเกตเห็นหลังจากฝนตกเสร็จ
后来是发现，有一天我就发现下了雨之后，这个房子周围
รอบๆบ้านหลังนี้จะมีน้ำสะสมอยู่มากมาย
存住了很多的水。哦，
โอ้
我就想起来，
อาจารย์เพิ่งนึกออกว่า คนที่มากราบไหว้นั้น
人家来拜拜的人啊，都知道我师父是一个
ล้วนรู้ว่าพระอาจารย์ของอาจารย์เป็นผู้ปฏิบัติธรรมและมีจิตเมตตามากท่านหนึ่ง
这个修行和慈悲心好重的一位大师傅啊。他们走的时候呢，
พอเวลาที่พวกเขากลับไป
师傅那里不像我准备的那么齐全啊，
พระอาจารย์ไม่เหมือนกับอาจารย์ที่เตรียมของไว้อย่างครบครัน
还有一些这些
ทั้งยังมีลูกประคำพวกนี้ที่สามารถสวมใส่ได้
念珠啊，这些能够带的宝贝又不贵的这些东西
และราคาก็ไม่ได้แพง
没有。
ท่านได้มีสิ่งเหล่านี้
人家走的时候自己找，就在他旁边
เวลาที่พวกเขากลับบ้านก็เลยหาเองด้านนอกรอบๆบ้านมีก้อนหินก็หยิบก้อนหินไม่มีก้อนหินก็เอาดินไป
屋子外头有石头就捡石头走，没石头挖土走，一人拿个小袋子装上土走。
และแต่ละคนมีถุงเล็กๆใส่แล้วก็ไป
结果几年之后，
พอสุดท้ายไม่กี่ปีให้หลังพื้นที่รอบๆบ้านก็ต่ำลงมาอย่างมาก
房屋周围低下去了很多。哎，
ภายหลังอาจารย์ได้มาสนใจเรื่องนี้
以后我就留意这个问题啊，有两位
มีแม่ลูกสองคน
一个母子吧，哎，这个儿子其实已经很大了，
ลูกชายก็โตมากแล้ว ขณะนั้นคือนักเรียนปริญญาโท
这个研究生了，我就问他，你那个
อาจารย์ก็ถามเขาว่า ดินที่คุณขุด
挖的土做什么呀？
เอาไปทำอะไรเหรอ
我做纪念。
เขาบอกว่าผมเอาไปทำของที่ระลึก
他一个这么慈悲的人
ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาท่านหนึ่ง
居住的
สถานที่ปฏิบัติธรรม
修行的地方，
สถานที่อยู่อาศัยของท่าน
我相信他旁边的一切
ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบกายท่านล้วนมีพลังแม่เหล็ก
都已经被磁化了。这是一个读书人他所理解的，
นี่เป็นความเข้าใจของผู้ที่มีการศึกษา
它就像一个
มันก็เหมือนกับสนามแม่เหล็กของความเมตตาอย่างหนึ่งอย่างไรก็ตามบริเวณโดยรอบก็มีพลังแม่เหล็กแล้ว
大慈悲的磁场，反正和这个周围都已经被磁化了，所以这些土就代表着慈悲。
ดังนั้น ดินเหล่านี้ล้วนเป็นตัวแทนของความเมตตาดินที่นำกลับไปเอาไปให้แม่ที่ไม่สบายเอาดินนี้มาถูให้กับแม่
哎，回去我们拿出来，我妈有点不舒服的时候，我拿这个土给他搓一搓，或者是沏点茶喝了，也是可能管用，
หรือเอามาหมักกับชาให้ท่านดื่มก็อาจจะช่วยได้
就是这样。
อาจารย์ว่า
我就很留意，
มันน่าสนใจมาก เลยจดสถานที่ทำงานของเขาไว้
我就抄下来他的工作机构，
เขาเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่กำลังทำวิจัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
哎，有一个大学的研究所正在研
เขาวิจัยเรื่องเทคโนโลยีมลพิษทางอากาศ
究这个空气污染这个科
หลังจากนั้นเมื่ออาจารย์มีเวลาว่างก็จะไปหาเขาโทรศัพท์ถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง
后来有空的时候，我就找他打电话问怎么样？哎，你们拿那个土有没有
ดินที่พวกคุณเอาไปน่ะได้นำไปใช้บ้างไหม
起作用？
มีประโยชน์บ้างไหม
还有一次，
เขาบอกว่า
他妈
มีครั้งหนึ่ง
在外面吃东西，
แม่ไปทานอาหารข้างนอก
不知道怎么了，
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
严重的腹泻，
มีอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
拉肚子，吃药不管用，
กินยาไม่หายจึงคิดได้ว่า
我想起来了，在我的师父的法住周围
รอบบริเวณที่พักของพระอาจารย์
弄回来的土，
มีดินที่ตนเอามาเขาก็เอามาชงให้แม่กินลูกชายก็ไม่ได้คิดอะไร
他把它冲一冲，儿子也不想什么主意了，就是拿那个水，
เอาน้ำมาตักดินใส่แล้วคนให้เข้ากัน
不是拿那个土抓到杯子里头，冲一点开始搅一搅，
ใส่น้ำนิดหน่อยแล้วคน
就像搅粥一样，
เหมือนกับคนโจ๊ก
搅一搅，妈妈喝，其实喝那
แล้วนำมาให้แม่ดื่ม ดื่มน้ำโคลนแบบนั้นมันดื่มยากมากๆแต่สุดท้าย
个土冲的水多难喝呀，就喝喝，妈妈勉强喝了半杯，实在太难喝了。
แม่ก็กลั้นใจดื่มไปครึ่งแก้ว มันดื่มยากมากจริงๆ
但是喝完这杯水之后，
แต่พอหลังจากดื่มแก้วนี้แล้ว แม่ก็ไม่มีอาการท้องเสียอีกเลย
妈妈就再没有。
แต่ว่าสิ่งนี้กับยาของหมอไม่เหมือนกัน
但是它和医药不一样，有些时候拉肚子啊，吃药一多了之后，
บางทีเมื่อเวลาท้องเสียหลังจากกินยามากๆเข้าก็ยิ่งขับถ่ายไม่ได้บางที 3 วันก็ยังไม่ถ่ายเลยแต่อันนี้ไม่เป็นไรถึงวันที่ 2พอไปขับถ่ายก็เป็นปกติแล้ว
再大便拉不出来了，3 天出不来，这没事。到第二天再有那个去大便的时候很正常，什么症状都没有。
อาการต่างๆก็ไม่มีแล้วความวิเศษแบบนี้สิ่งของเหล่านี้คือพุทธรัศมีปกแผ่
它这个神奇，这个东西是佛光普照的时候，真的不可思议。
บางครั้งน่าเหลือเชื่อจริงๆจากเรื่องนี้อาจารย์ก็ได้เรียนรู้และได้รับแรงบันดาลใจจากผู้อื่น
哦，从那里我开始学会了，哎，还受人的启发，有的手割破个口没关系，
บางครั้งมือเป็นแผลก็ไม่เป็นไร เอาดินบริเวณที่พระอาจารย์อาศัยอยู่ปกติอาจารย์ก็ใส่กระเป๋าใบเล็กๆไว้
在师父那个拿那个土啊，平时我也装个小口袋，拿一点点土
เอาดินมานิดๆหน่อยๆทา
抹一抹。
พระอาจารย์บอกว่าปิดบาดแผลมันง่ายมากเป่าสักหน่อยก็หายแล้วท่านบำเพ็ญปฏิบัติมาอย่างดีบำเพ็ญมาหลายสิบปีแต่พอเป็นพวกเรายังต้องใช้ดินแถมใช้เวลาตั้งครึ่งวันเป่าสวดมนต์อีกถึงจะได้
师父告诉我，哎，那割破口子很容易，吹一下就好了。他修行好啊，修了几十年呐，我们还得弄点土啊，要摸半天再吹一吹，念半天咒语才行。
ดังนั้นช่วงวัยรุ่นของอาจารย์เมื่อเวลาที่มือมีแผลก็จะเอาดินมาถู
所以在我年轻的时候，这个手经常割破的时候，哎，就拿那土一抹，但后来修的好了之后就
ๆต่อมาเมื่อบำเพ็ญได้ดีแล้ว
吹一下，
ก็แค่เป่าสักหน่อยหลังจากที่ปัดดินออกแม้กระทั่งรอยแผลก็ยังไม่มีเลยก็คือได้ถึงขนาดนี้
再把土打掉之后，这连一个刀口都没有，就达到这个啊，
เมื่อจิตอันเป็นเมตตาของคุณนั้น
就是当你这个一个慈悲心真的很强稳定的时候，就变成了
มีพลังที่แข็งแกร่ง ก็จะกลายเป็นดั่งดวงอาทิตย์
啊，就是形象上来说啊，就像太阳一样普照万物，
ที่สาดส่องไปยังทุกสรรพสิ่ง เป็นที่น่าอัศจรรย์จริงๆ
特别神。